สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ แปด กุมภาพันธ์ โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ เอ๊ะเอ๊ะอะไรกันเนี่ยโซชาสดุ้งวิลล่างัดไม้เด็ดจะหวังมัดใจกิริชกันท่าแมนยูไปเสียบซะอย่างนั้น โดยที่ทางแอสตันวิลล่าตกเป็นข่าวเตรียมงัดไม้เด็ดเพื่อจะหวังมัดใจแจ็คกิริชนะฮะจอมทัพคนเก่งอยู่โยงกับทางทีมไปอีกนานแสนนานหลังนักเตะได้รับความสนใจจากทางแมนยูนั่นเอง โดยกันนี้สิงห์ประกาศแอสตันวิลล่าทีมดังในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะตกเป็นข่าวเตรียมงัดไม้เด็ดเพื่อหวังจะมัดใจให้กับทางแจ็คกิริชกองกลางคนสำคัญให้อยู่โยงกับทีมไปอีกนานแสนนานหลังเตะคนนี้ได้รับความสนใจจากทางปีศาจแดงแมนยูทีมคู่แข่งร่วมลีกด้วยการเสนอค่าเหนื่อยมหาศาลถึง สองแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ แปดจุดสอง ล้านบาทจากการรายงานของเว็บไซต์ต่างประเทศนั่นเอง โดยกันนี้เป็นที่เข้าใจกันว่าแจ็คกิริชนั้นกำลังสานต่อฟอร์มการเล่นอย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำไปทั้งหมด เจ็ด ประตูกับอีก สิบสอง แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดในทุกรายการและแม้นักเตะจะเพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัวมูลค่ากว่า หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือประมาณ สี่จุดเก้า ล้านบาทแต่จากสถานการณ์ดังกล่าวนั้นนักเตะก็มีข่าวกับยอดทีมแห่งสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ที่ทางนารุอมนั้นผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ของเราหวังจะดึงไปปั้นเกมลุกร่วมกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสหลังพอล ป็อกบากำลังจะหมดสัญญาลงในช่วงซัมเมอร์หน้า และก็ไม่มีทีท่ามาว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปทำให้สโมสรนั้นต้องการมัดใจแจ็คกิริช ให้เลือกฝากอนาคตระยะยาวกับทีมสำหรับทางแจ็คกิริชนั้นมีส่วนสำคัญในการพาทีมรอดพ้นจากการตกชั้นบริการที่ผ่านมาขณะที่ในฤดูกาลนี้สโมสรต้นสังกัดของเขาเนี่ยกำลังทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจเมื่อขึ้นมาอยู่บนครึ่งบนของตารางคะแนนอยู่ณเวลานี้ ก็เป็นว่าต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าแจ็คกิริชกับทางแมนยูนั้นจะได้ลงเอยกันไหมต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับดราม่าหรือเปล่าเนี่ยแฟนแมนยูโวยเฟอร์นันโญ่ล้อโศกนาฏกรรมมิวนิกเฉยเลย โดยงานนี้สาวกแมนยูบางส่วนรุมเชงนะฮะเฟอร์นันดินโญ่มาว่าตั้งใจโพสต์เชิงล้อเลียนโศกนาฏกรรมมิวนิกหลังเจ้าตัวโพสต์อิโมจิรูปแรงระเบิดลูกฟุตบอลเครื่องบินและหน้าหัวเราะ โดยทางเฟอร์นันดินโญ่คนนี้กองกลางประสบการณ์สูงของแมนเชสเตอร์ซิตี้โดยแฟนบอลแมนยูนะครับผมบางส่วนได้กล่าวหามาว่าคุณมาล้อเลียนโศกนาฏกรรมมิวนิกของเราจากการเจ้าตัวนั้นโพสต์อิโมจิเป็นรูปต่างๆ โดยโศกนาฏกรรมมิวนิกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เครื่องบินลำหนึ่งเกิดความขัดข้องในขณะที่พยายามขึ้นจนทำให้ลื่นไถลออกนอกรันเวย์และก็ไปชนกับรั้วสนามบินเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งเก้าห้าแปด โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นที่โด่งดังในวงการลูกหนังจากการที่ตอนนั้นมีนักเตะกับทางสตาฟโค้ชของแมนยูอยู่บนนั้นอีกด้วยจึงทำให้มีแข้งหลายรายของปีศาจแดงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุดังกล่าวนอกจากนี้ยังมีประชาชนทั่วไปกับนักข่าวบางคนที่สิ้นใจจากเหตุการณ์นี้เช่นกัน ทางนี้แมนยูของเราจัดพิธีรำลึกเหตุการณ์ดังกล่าวในวันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแฟร์นันดินโญ่คนนี้ก็โพสต์ภาพตอนซ้อมลงบน ทวิตเตอร์ เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิต แต่ประเด็นคือคือเขานั้นใส่รูปอิโมจิ รูปแรงระเบิด ลูกบอล เครื่องบิน และ หน้าหัวเราะลงไปในโพสต์นั้นด้วย ก่อนที่เขาจะลบโพสต์นั้นทิ้งในเวลาต่อมา โดยสำหรับโพสต์ของเหล่าแฟนบอลแมนยูนั้นมีก็อย่างเช่นนะฮะ ซึ่งแน่นอนมันตั้งใจจะสื่อถึงเรื่องนั้น จะมีใครที่ไม่รู้จักโศกนาฏกรรมมิวนิกด้วยเหรอ บางคนก็บอกว่า โอ้โห ไอ้ทุเรศ แกไม่ควรจะล้อเลียนเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมมิวนิกนะเฟ้ย บัดซบที่สุดเลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอ่าทาง คอมเมนต์นะฮะที่บอกมาว่าเขาคนนี้ไม่สมควรจะล้อเล่นแบบนี้ มันไม่สมควรจริงเลยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ รอเสียบอยู่นั่นเนี่ย โอเล่จันเดคีอามีสิทธิ์จะเสียตำแหน่งให้กับทางดีนแฮนเดอร์สัน หากผลงานเขาเป็นไม่เข้าตาอีกครั้ง โดยทางนายลูกอมผู้จัดการทีมของแมนยูนั้นยืนยันมาว่าผู้เล่นทุกคนในทีมมีโอกาสจะเสียตำแหน่งตัวจริงให้กับทีมได้อย่างแน่นอน หากมีฟอร์มการเล่นที่ไม่คงเส้นคงวานัก โดยทางดาบิด เดเคอามีส่วนกับการเสียประตูถึงสองลูก จากเกมที่ปีศาจแดงนั้นเปิดบ้านเสมอกับทางเอฟเวอร์ตันนะฮะไปสามต่อสาม ทั้งที่ออกนำไปก่อนถึงสองลูก จนทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่มีสถิติเกมรับที่แย่ที่สุดในสิบอันดับแรกของศึกฟุตบอลอังกฤษไปโดยปริยาย โดยเมื่อทางกุนซือชาวนอร์เวย์ถูกถามเกี่ยวกับโอกาสของดีนแฮนเดอร์สันในประตูสำรองวัย ยี่สิบห้า ปี เขาคนนี้ก็ยอมรับมาว่าทุกคนนั้นมีโอกาสสู้เพื่อตำแหน่งของทีมอย่างเท่าเทียมกันอย่างแน่นอน ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนมีโอกาสที่จะแทรกเข้าไปเป็นตัวจริงของทีมได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว เรามีชุดผู้เล่นที่แข่งขันกันอยู่เสมอ ซึ่งไม่ได้มีข้อยกเว้นสำหรับผู้ใดเลยแม้แต่คนเดียวสำหรับทางแฮนเดอร์สันเขาคนนี้ได้ลงสนามไปรวมทั้งสิ้น สิบ เกม จากทุกรายการ และก็เสียไปถึง เก้า ประตู กับเก็บคลีนชีทได้ถึง สี่ นัดกันเลยทีเดียว ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ งานนี้ทางเดเคอาจะยังอยู่ในมือหนึ่งของแมนยูกันต่อไปไหม หรือดีนแฮนเดอร์สันจะเบียดได้ไหม ต้องรอลุ้นกัน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ยิ้มอ่อนได้ไหมโซชาเผย คิดยังไงหลังเห็นฟอร์มมหาเทพขุนค้อนลินการ์ดฟอร์มเทพกับทางเวสต์แฮม โดยงานนี้ทางโอเล่นะผมผู้จัดการทีมของแมนยูยอมรับอย่างโดยดีนะครับว่าดีใจที่สุดเลยที่เห็นลินการ์ดคนนี้โชว์ฟอร์มได้แจ่มในเกมเปิดตัวกับทางเวสต์แฮมหลังย้ายไปด้วยสัญญายืมตัว โดยโซชาได้บอกว่าผมนั้นมีความสุขมากๆเลยนะที่เห็นลินการ์ดคนนี้ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในเกมการเปิดตัวของทางเวสต์แฮมและมันทำให้ผมรู้สึกมาว่าเราคิดถูกแล้วที่ปล่อยยืมไปเพราะเขาคนนี้มีความเป็นมืออาชีพสูงมากเลย โดยลินการ์ดทำงานอย่างหนักมากกว่าคนอื่นๆเขาเสมอมาพร้อมกับคาแรคเตอร์โดดเด่นตลอดเวลาและผมกล้าพูดเลยว่าการไม่มีเขาอยู่ช่วยทีมแมนยูนี้งานของทุกฝ่ายจึงยากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าตัว เราสองคนคุยกันเยอะมากเลยนะ และผมมักจะบอกลินการ์ดมาว่าจงเตรียมตัวให้พร้อม เพราะโอกาสของคุณกำลังจะมาถึงแล้ว ฉะนั้นห้ามปล่อยให้มันหลุดมือไปอีกเด็ดขาดเลยนะ นี่ก็เป็นคำพูดกับทางทางนักลูกอมนะฮะ ที่บอกว่าเขาเห็นฟอร์มมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดนี้แล้ว เขารู้สึกว่าโอ้โห ไม่นึกว่าจะมาไกลขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นการยินดีด้วยรักกันนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ผีเตรียมขวางบรูโน่รับใช้ทีมชาติโปรตุเกสแล้ว โดยกันที่ทางแมนยูของเรานั้นเตรียมขวางทางบรูโน่เฟอร์นันเดสกองกลางตัวเก่งไม่ให้ไปรับใช้ทีมชาติโปรตุเกสในช่วงเดือนมีนาคมที่ถึงนี้ โดยจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และก็สายพันธุ์ใหม่ที่ยังระบาดไปทั่วโลกณเวลานี้ ซึ่งสโมสรพรีเมียร์ลีกจึงไม่จำเป็นจะต้องส่งนักเตะชาวโปรตุเกสหรืออเมริกาใต้สำหรับโปรแกรมการแข่งขันระดับนานาชาติในเกมถัดไป เนื่องจากประเทศโปรตุเกสนั้นขึ้นบัญชีแดงของทางรัฐบาลอังกฤษ ซึ่งหากบรูโน่กลับไปรับใช้ชาติจะต้องกักตัวเป็นเวลา สิบ วัน เมื่อเดินทางกลับมาอังกฤษนั้น เท่ากับว่าหากเจ้าตัวไปรับใช้ชาติจะพลาดช่วยทีมเจอกับทางไบรตันและก็สเปอร์นั่นเอง จากการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวเผยมาว่าทางปีศาจแดงนั้นอาจจะไม่ส่งตัวนักเตะไปรับใช้ชาติ โดยโปรตุเกสนั้นมีโปรแกรมคัดบอลโลกนะฮะเจอกับทางอาเซอร์ไบจาน เซอร์เบีย และก็ลักเซมเบิร์กนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีรายงานมาว่าทางลิเวอร์พูลก็เตรียมจะขวางธรรมดาแข้งที่จะไปรับใช้ชาติทั้งอลิสันเบเกอร์ ฟาบินโญ โรเบโต ฟิมิโน ที่ต้องเดินทางกลับไปรับใช้ทีมชาติบราซิล รวมถึงติโก้โชต้าของโปรตุเกสกันอีกด้วยนะนะนะผมเป็นว่างานนี้ต้องคุยกันยาวนะฮะ ถ้าเกิดว่ากลับไปรับใช้ชาติทีนี้ดูแล้วคงจะกลับมาไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ โซชาเผยอัปเดตอนาคตของป๊อกบ้ายังมีความสุขกับผีแดงอยู่นะ โดยงานนี้ทางนักลูกอมนะฮะกุนซือของแมนยูยอมรับมาว่าตนเองนั้นได้พูดคุยแบบเปิดอกกับทางปอล ป๊อกบามิดฟิลด์เชิงสูงไปแล้วเกี่ยวกับอนาคตของนักเตะรายนี้ หลังเอเจนต์เคยแฉมาว่าไม่มีความสุขในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดโดยถึงแม้ว่าโซชาจะไม่ได้เปิดเผยบทสนทนามากมายนัก แต่ก็ยืนยันมาว่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้รู้สึกแฮปปี้ดี และก็ต้องการพาทีมปีศาจแดงประสบความสำเร็จให้จงได้ โดยกันนี้นะผมโซชาได้กล่าวถึงเรื่องนี้หลังเคยมีกระแสที่ป๊อกบ้านั้นฝันที่จะย้ายทีมไปยังเรอัลมาดริดและก็ไอหมูอะไรได้ที่ส่วนตัวก็แฉเรื่องที่ป๊อกบ้าไม่มีความสุขกับทีม โดยระบุว่าข่าวลือเกี่ยวกับป๊อกบ้านั้นยังคงมีอยู่ขึ้นตลอดอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยของเรานั้นเป็นไปได้ด้วยดี และก็เปิดกว้างมากเลยนะสำหรับป๊อกบ้าอยู่เสมอ แต่อย่างนั้นสิ่งที่เราได้พูดคุยกันและเรามองสถานการณ์แบบไหน มันจะเป็นความลับระหว่างเราสองคน ผมเพียงแค่แฮปปี้กับความมุ่งมั่นของป๊อกบ้าคนนี้ เราทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และมีความสุขกับฟอร์มของตนเอง สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นเรื่องสำคัญ คุณเห็นได้เลยว่าป๊อกบ้าเนี่ยดูสนุกสนานกับการเล่นฟุตบอลในตอนที่เขาสวมเสื้อแมนยูลงสนามนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าป๊อกบ้าคนนี้ใส่ใจทีมของเขาเป็นอย่างมากเลยนะ และเขาคนนี้ก็พยายามที่จะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกับทุกๆคน แต่กระนั้นเรื่องการพูดคุยระหว่างผมกับเขา มันจะเป็นความลับกันต่อไป เป็นนั้นว่าไอ้ป๊อกคนนี้ก็อาจจะมีการต่อสัญญาก็เป็นได้ ต้องรอดูกันต่อไปว่าแมนยูนั้นจะยื่นสัญญาให้เขาไหม หนึ่งปีหรือ สอง ปีก็ว่ากันไป และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเที่ยงครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผม กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ